สวัสดีครับ ผม ซัมซุง BagIdea นะครับ วันนี้ก็หายไปพอสมควรครับ เพราะว่าพัฒนาตัว Server ต่อนะครับผม ก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่น หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง แล้วนะครับผม ถ้าใครที่ติดตามกันนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอสอนต่อไปก็เรื่องอาการส่งค่าแบบเรียลไทม์นะครับผม ตัวนั้นก็จะพาอัปเกรดด้วยเป็นเวอร์ชั่น หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ คราวนี้นะครับมี คน BagIdea อ้าวคนใน BagIdea ครับ อ่าแฟนๆเรานี่แหละ เอาตัว BagIdeaServer นะครับ ไปเขียน เกมนะครับ แล้วก็ส่งมาให้ดูสองคนนะครับผม คนแรกนะครับเป็น อ่าคุณ คุณบูมนะครับ คุณบูม โอเคเดี๋ยวขอเปิดตัว Server ไว้ก่อน นะครับ โอเค ครับคุณบูมส่งเกม เอ็ก โอ มานะครับ บอกว่า ชอบมากเลยครับ อ่า ไหนนะอ่านก่อน ชอบมากเลยครับ ใช้ง่ายมากอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ส่งมาเดี๋ยวก็เลยส่งให้ผมลองนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกันว่าเป็นยังไง อะไรเนาะ please อ๋อ รออีก ผู้เล่นอีกคนนึงมาจอยนะครับ โอเค พอเข้าแล้วก็ได้ละ ครับ <coughs> เหมือนจะดูไม่ค่อยออกนะครับ ว่าใครเป็น คนเข้าก่อนเข้าหลังเนี่ย ลองเสิร์ชดู เฮ้ย อ๋อ แชท โอเคครับ รู้สึกว่าเกม เอ็ก โอ นี้ลองคลิกดู คลิกไม่ได้ อ๋อสายคนที่เข้าก่อนถึงจะคลิกได้นะครับ อ๋อ ครับ <coughs> ตัวโค้ดก็ยังไม่ได้เปิดดูนะครับ แต่ก็ น่าจะโอเคนะครับ อ๋อ เดี๋ยวลองลองลองเล่นให้ชนะ อ๋อ ครับผม อ๋อ แล้วถ้าเสมอกันครับ ถ้าเสมอกันเป็นยังไง ดูกัน มันจะเสมอให้หรือเปล่านะครับ ต้องดูกัน เอ่อ อ้าว ยังชนะอีก <laughs> โอ้ ครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ นี่ของคุณบูมนะครับ ที่ส่งมาให้ว่าติดใจนะครับ อ่าดูมาดูของ อ่า คุณโทนนะครับ ได้ส่งมาให้นะครับ แต่ว่าเป็นเกมต่อสู้นะครับ ก็ชอบนะครับ ที่มีคนเอาไปใช้แล้ว ติดใจแล้วก็ส่งมาให้ดูกันนะครับ ใส่ เอ่อ แล้วไม่มีคู่ต่อสู้แล้วครับเนี่ย ลองใส่ดู อ๋อ แสดงว่าเข้าได้หลายคนนะครับ แต่ลองทดสอบเข้าอีกจอหนึ่งดู ดูสิ อ้าว จิกเกอร์อัปเดต เกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ้าว ก็ยังปกติดีนะครับ สงสัย ผิดพลาดอะไรสักอย่างครับ <laughs> อ๋อ ลองไปจัดการมันดิ อ๋อ นี่นี่เลือดลดนะครับ นี่เลือดลด เด่นทุบทุบจอ <coughs> เดินช้าๆไปหน่อย อ๋อ หายแล้วครับคนนี้ อ้าว จอนี้ดันไม่หายนะครับ ฮ่าฮ่า ตับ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  อืม ครับ ทดสอบ รู้สึกว่าคนที่ไม่ได้ชก จะไม่เห็นมันหายไปหรือเปล่า ถ้าไม่แน่ใจ ปึ๊บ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  เนี่ย ชกไม่ตายนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ หายไปแล้ว อ่า อีกจอนึงไม่เห็น <laughs> โอเค ก็ถือว่าโอเคครับผม ทำออกมาได้โอเคมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณ ที่ติดตามกันนะครับ เรามาใช้แล้วส่งให้ผมดูอย่างนี้ก็ดีใจไปนะครับ โอเค วันนี้ก็มาแค่นี้นะครับ เดี๋ยว อ่า วิดีโอสอนต่อไปก็จะเป็นการสอนการส่งข้อมูลเรียลไทม์นะครับผม โอเค ก็ขอบคุณมากครับ